สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูออนมีแอปเปิ้ลน่ากินมากเลยค่ะแต่ว่าครูออนอยากจะปอกแอปเปิ้ลไปให้คุณครูท่านอื่นชิมด้วยเดี๋ยวเราไปปอกแอปเปิ้ลกันเลยนะคะอ๋อแต่ถ้าเด็กๆอยากชิมแอปเปิ้ลนะคะเด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนช่วยปอกนะคะ ครูออนล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสำหรับเด็กๆนะคะปอกเองไม่ได้นะคะเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยปอกนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแอปเปิลของครูออนเห็นไหมคะน่ากินไหมล่ะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเราวางรอไว้ดีกว่านะคะ ให้คุณครูท่านอื่นได้มาลองชิมนะคะครูออนล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะครูออนปอกแอปเปิลทิ้งไว้ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณครูท่านอื่นมาชิมแต่เอ๊ะนี่แอปเปิลของครูออนสีมันไม่น่ากินเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาวิธีทำให้แอปเปิลของเราเมื่อปอกทิ้งไว้แล้วไม่เป็นสีหม่นๆและยังขาวน่ากินกันดีกว่าค่ะเด็กๆคะ เราจะทำยังไงดีคะไม่ให้แอปเปิลของเราดำและไม่น่ารับประทานเมื่อเราปอกทิ้งไว้ค่ะครูออนจะให้เด็กๆลองคาดคะเนนะคะว่าระหว่างน้ำในแก้วนี้ค่ะที่ครูออนใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ใส่เกลือลงไป ปึ๊บ ใส่นิดเดียวค่ะไม่ต้องมากนะคะเดี๋ยวแอปเปิลเราจะเค็ม ปึ๊บใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ ต่อไป อีกแก้วหนึ่งนะคะนี่เป็นน้ำเปล่านะคะ ครูออนก็จะนำแอปเปิ้ล สองอันนี้นี่แอปเปิ้ลที่ครูออนหั่นไว้แล้วนะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ค่ะเรานำแอปเปิ้ลใส่ไปแก้วน้ำที่มีเกลือแก้วน้ำที่มีน้ำเปล่าเอ๊ะเมื่อกี้มีใครคาดคะเนคำตอบไว้ว่าถ้าเรานำแอปเปิ้ลใส่ลงไปน้ำเกลือแล้วแอปเปิ้ลของเราจะไม่ดำสี น่ารับประทานเหมือนเดิมกับมีใครที่เลือกน้ำเปล่าบ้างไหมคะเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยค่ะ ผ่านไปแล้ว ห้า นาทีค่ะ เรามาดูจานแอปเปิลอันนี้นะคะ ที่เด็กๆแช่น้ำเกลือไว้ใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เราก็แช่น้ำเปล่า แล้วมาดูความแตกต่างกันค่ะ อ้าว สรุปแล้วเราต้องแช่น้ำเกลือถูกต้องไหมคะ แอปเปิลของเราจะได้ขาวและยังน่ากินเหมือนเดิมค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราได้คำตอบแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนำไปทดลองทำดูที่บ้านนะคะ แล้ววันนี้ครูออนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย